สวัสดีดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีนนองสบายดี FC. มูื่อนพ้นเรือสบายดีพ่อแม่มพี่น้องเอฟซี FC. ทั้งทางลา่าแล้วกัพี่น้องเอฟซีทั้งทางไทยหรือสเป็นอะเอฟซีอยู่ต่างประเทศก็ขอก่าบสบายดีเด้อมีกครยกกับสาวก็คื้เก้าอมกาวบแบบมัสมาหนังสบายดีพ,พ่อแม่พีขขน่น้องแต่เอฟซีมพล่อนก้นตอนคร่ำครเนาะเพราะว่า ชาวกอก็กําลังขึ้นตะเกียวเผาพวกพี่น้องชาวกอก็สิเข้างานซื้อซื้อไข่เนาะมาจี่มาจี้ข้าวจี้ให้พ่อแม่พนองแล FC ทได้กินนํากันเนาะเพะฉะน้ากสิข้างานวัน้าก็สเขาเมื่อเจ้าอนนาานอง

ญญอันนี้วันยากาศยามแดงเด้อสบายดีดมาแตนะ่าาสายเตะนี่กัซซีมาห่อแต่น้องหันขาวันครัสสีมาื้อวันคับซีมาเ้อเนอย มาหอนแล้วสบายดีมาแต่สายนะตายสกอตไปสื่อไทยกันเลย <c oughs> เอยอะห้างหนิดีกูสื่อันนไงครับ ่ซื้อไข่ไปเห็ดไข่ตีมาซื้อแมนซื้อไข่กับบ๋านมาซื้อไข่หันเอเดอนหันแน่ป่ะบรรยากาศหนาวหนาว ซื้อแค <c standen> ่จ <c Lock roadmap> <sw> <ended> <laughs> ักหน่อยฮะซื้อแค่อันซีหน่อยอเฮดอันนั้นเฮดเขาจีเนาะเฮดเขาจีกินข้าจีแล้วบอกกัดบอสแล้วก็ เอาเงี้แนี่ดิสื่อยังแน่เบอร์ตัวหวฮะข่าวว่าจะสืไปเอาอียงเดียวสื่อแต่ไข่ก็บาดหะ ซื้อไข่กรบบาดไข่ซีน่วยเท่าไรไปทาหนั่นสือไป้องเทาตสีออกมาบาน้เอาไปอัน,อนเทียมข้องจีขาจีระเบิดเทาเอาที่ก็สีแต่นี่ก็ซือไข่เนาะไข,ข่ประมาณสีน่วยเทาสือ่อบรายกันแล้วเพระาะว่าเอาไป เอาไปท่าหนามัาสืบส,สวก,กไม่ได้ห้องข้าเขามาสือไทยจ้าสาวนีถามนี่จะเคิบรรยากาศอากาศเป็นหานคาอีกหานคาเน่งที่แบบว่าอยู่ทางกา ไ่ก็โมก็คือหารแม่นั่งเขียแต่บารยูนะยูนี่ก็มีอีกหารหนึ่งนอกแมนนี่แต่ว่ามันเป็นแบบหารคือเครื่องย่อยนะนอกเพราะแ,แบบว่าเครื่องกับ่าร์เนไล่ปันไน ธรรมศาสตร์ยามแรงพูนภูเขางามบ่เนบ่ยเนอยู่บ่เอ้ยครับเ็นอยู่กัเสียหอดหน้าแล้วนี่ก็คือหน้าเสาก่อแล้วทางเขาหน้าเสาก่อ เดวที่ยงสาวก,าก่าเหมือนเหมือนจักนอกอ่อยร้อนแล้วพี่น้องมากัดสิไปเห็ดขาวขจีก,กินตอนนี้สาวก,กอกำลังสีนั้น ซีไข่พี่น้องซีไข่ไว้แล้วก็จังสี่เอาไปค้างเขาจี้เนาะแล้วก็จังสี่เลยเอาผ้าใส่เป็นนวดใส่ไดายนวดใส่หน่อยนวดหน่อยขันว่าใส่กับนวดพอดีได้พี่น้องก็เลือต้องใส่ใส่เกลือใส่ไายกับนวดได้เด้อเขาซื้อมาซีหน่วยแต่ว่าเหาซู่บุใส่เบิร์เพราะว่าเขาจีมันกลับอะไรก่อนเนี่ยเพราะก็น้นะแต่ด้ยใส่สองหน่วดพอเบ่แรงเนาะ ไข่ไก่เนาะไข่บ๊กไข่แรงเพราะว่าไข่ไก่อันนี้มันเฮงอันนี้แซวกอลกำลังสีจีครับจีครับจีปั่นก่อนเนาะของเหนียวปั่นแล้วก็ เอาเขาเจ็บอยู่ะานเขานี้วเฮ้ยแต่นอกเขาเนีว้วธรรมดาโจกเอาเน็ตปี๊บเข,บขบ่ารถสักกอที่ผลมาจี๊ดนะยูอยู่เเฮ็ดข้าวจีแบบว่าขาจีแบบใหญ่แต่นอะ ม่เหี wise, high, ่ยหใหมอันหมดยัยโอ้ยเกจักหน่อยมันจังสีนวดนวดเนาะพดีเนาะกับ่าใส่ไึงใส่ได่กลาสีเข้มใส่เกลือน้ำใส่เกลือน้ำหน่อยหน่ยไปไข่ิ้าไห้ง ห้าสิบว่าครั้งห้าสิบว่าเอาไฟแห้งเพราะว่าไม่สิ่ไหนก่อนซูขนาดนี้นี่คือวิธีจีเขาจีธรรมดา,าสูดซ้าโกได้นึ่งห้ากัสิรล์แห้มันซูก่อนฮาจังสี่ห้อย ห้อยไข่ท่าไข่สาวกอจังสิเลยเอาไข่ท่านนจี้จี้เขาจี้อันสู่รสาวกอเนอพ่อแม่พี่นอ้องแบบขายยากับแบบนั่นไปไปเหตุใดน้องง่ายง่ายเอาสดสาวกอไปใส่เลยอันนี้สาวกอกระด้อเอากระสาวกอรกระสีขา เขามันแห่แห่ก่อนดั่กับจังเศรษฐายเอาไข่ห้วยห้วยห้วยหนามันเอาน้องความเมพี่น้องห้วยหนามันมันสุกก่อนตอนมันแห่แห่สำหรับเรื่องเรื่องมันจังเฉียบเฉียบน้องความเพี่น้องขากินขากินอันเขาจีสูเซากอเด้อ่มเมพี่น้องกับเอฟซีถูกถูกคนเนอะมูเพื่อนน้ำเด้อขากินอันตี่อย่างเขาจีซีเมื่อเซากอแล้วเราพี่น้องวันนี้คกับิมาที่ว่าน้าหนาม้านั่งก่อน

มุ้ยแต่สีดายนีย่อันนี้เป็นตีเขาส,สูตรสูตรสาวกอเดิ่มเพราะไม่กินน้องสูตรสาวกอใส่ไข่น้ำน้ำไปใส่ใด <c oughs> <c oughs> แซ่บดูได้เหรอมันโตกล่องโต๊ะกล่อง แล้วก็ใส่ไข่ใส่จนเบิร์ดอันเมนห้องบ่องตกตะนก่อนแต่ว่าขันใส่เบิดมากับีขัใส่เบิดมากับีเรื่องกนีแห้องเบิก่อนว้างันค่อยแแนดอกหกัจังสีใส่น้วพอแมนพี่นะข้าก็กับซืีใส่เบิร์ดหนี้ะเพราะว่าเขาจีมันก้อนใหญ่ดเพีดก้อนใหญ่ด้ยเพราะว่าจไปกินไรโคนเด กอนยัยยัยกันยัยไอกระเดาลรอเนาะพ่อแม่พี่น้องอันเป็นเขาจีท่าไข่เทียนสาวกออันไปซื้อกับสาวแอนนาบึงคันเนาะพ่อแม่พี่นอ้องเดองอยู่ได้พิตาเสบอยู่ได้ซีโมเอน็นานออาพิต<อ>าเสพสีสีสันกัน เขาจี้เดาแล้วแต่ว่ามันก็อยากออกลำๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมันใหม่ประทานซะกอใส่ทานแห้งกับกาซิบอใหม่เป็นไรกกับพ่อดีแสบกับแดวแต่ผมากรูมากกรอบมากกรอบเด้พ่อแม่พี่น้องเดวเดาบุมีแนวกินมันนี่ก็เด้อมาจำเออมาอันจี้เขาจี้กินพ่อแม่พี่น้องจี้เขาจี้จำกับเดาปลาแกเปลาแจี้ใส่ไข่ ซบากะ่หม่น้อยนังนนกินะจำเจียวปแลกผมมีแลวกินกันเลยมาทีเขาแสบบอซื้อบ้งไหมแสบอีกด้วยแสบบอแสบแสบเสียตาบ้า มันดำอยากไปใหม่น,หน,หน้อยหนึ่งเนาะใหม่หน,หน้อยหนึ่งแบบข้าจี่สูตรซาวกอแสบสกินเขาจนเพลินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวจี่แสบได้ข้าวจออี่เราเบื่อ พอเจเราเบิดส้มเราเบิดเนาะจนใหม่เรเิดจนใหม่เล้าก็การสิลปขีไปเพี่ยงจะมีเด้อพ่อแม่พี่น,อน้นขอ,ของเนพราะมมุขอบใจพ่อแม่พี่น้องและก็นนะเอีทุกท่านเลก็นน้ำเพื่อนทุกทคนเนาะที่ให้การติดตามรับส้มขีดทุกทุกขีบที่เสากเหตุเนาะแล้วก็ขอขอมคมขอบใจน้ำได้เลยลกัน อย่าลืมเดอ้อคันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เข้ามาให้เจ้ากอลล์ได้เดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาให้เฮามีการแบบเฮ็ดคลิปตอนต่อไปให้มันดีดีขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเด็กกาคอมเมนต์เข้ามาได้เด้กกาพี่ส้มเข้ามาได้เดอ้อเพื่อให้เจ้ากอสิได้เอาไปปรับปรุงเอาไปพัฒนาในการอันเฮ็ดคลิปตอนต่อไปเนาะเด็กกา คลิปนี้กับสิพุพี้ยังไลน์เนาะกับสิเจ้าเพียงซามีเด้อมาพบก,กันใหม่ในอันคลิปตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจบ๊ายบาย